สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุทุกคนเด้อจ้า
สบายดีพี่น้อง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่เนาะพี่น้องเนาะเอ่อตอนนี้เนาะก็เป็นเวลาดึกเติบแล้วพี่น้องสี่ทุ่มกว่าพี่น้องเนาะสิเข้าห้าทุ่มเลยสิไปเยี่ยมอ่าหลานน้อยเนาะพี่น้องหลานน้อยเพิ่นมาโรงหมอเนาะพี่น้อง แบบมีเหตุฉุกเฉินนะพี่น้องโรงหมอเพิ่น
แต่ก็บ่ทันรู้ว่าเพิ่นนั่นสิออกลูกแล้วหรือบ่เนาะ
อืมเพิ่นมาคลอดลูกพี่น้องแต่บ่รู้ว่าเพิ่นคลอดหรือยัง
แม่น แม่น
เอ่อพ่อเพิ่นมาถามเพิ่นโทรมาบอกว่าฮอดโรงหมอแล้วเอ่อเพิ่นว่ามาเล่นได้เด้อเพิ่นว่ามาเยี่ยมยามได้เด้อเพิ่นว่า
แม่น
ก็ไกลอาจสิไปเยี่ยมยามเพิ่นเนาะแต่
แต่บ่ได้รู้เพิ่นออกหรือบ่เนาะเราก็
แต่ก็บ่ได้มีมื้อนี้ก็บ่ได้มีของติดไม้ติดมือไปเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าดึกแล้ว เราก็บ่มีหยังเลยมัน
เดี๋ยวถ้าเบิ่งเพิ่นออกพู้นแล้วเดี๋ยวเราจึงซื้อของมาให้เพิ่นนำ
รู้ไหม สบายดีบ่ลูกลูก
สบายดีป่ะลุง
เจ้าสิไปนำบ่ลูก
ไป
ไปนำวัด
มัดผมดีๆในอยตะลุแป้งดีนะคอสวยนะลูก
ลุกมาเร็วเจ้าสิไปนำไหม
อันอันใส่ใส่กระดุมอะ
ลูกเขาอยากนอนพี่น้องเอ้ยเอ้ยลูกกูกูกล้องลูก
ติดกระดุมติดกระดุม
สบายดีป่ะลุง
น้องแบงนะอยากนอนแหละหาอยากไปพี่น้องเอ้ย
เออ อืมมันใช่ได้นอนอยู่รถพี่น้องเอ้ยเอาพี่น้องเขาก็ติดตามตอนต่อไปเลยพี่น้องเนาะ
กราบสบายดีพี่น้องอีกเทื่อหนึงเด้อกำลังเดินทางออกไปอัน
อืมขาว
หาอันสาวหลานน้อยอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เจ็บท้องอยู่ยังบ่ทันได้คลอดซ้ำกำลังอยู่ในขันเจ็บท้องอยู่
นี่ มาวัดนอน
จังว่าจักสิเป็นอะไรแหละ
นะ
หรือว่าสิออกระบ่หรือว่าอะไรเนาะหากโทรไปกินนี่ว่ายังเจ็บท้องอยู่
จะสบายดีป่ะลุงเนาะ แม่สบายดี
เจ็บท้องใกล้คลอดแล้วบ่
สบายดีป่ะลุง
โอ้ยเขาเด็กน้อยสองคนนี่ก็อยากไปนํพี่น้องเอ้ยก็เลยเอาไปนํเด็กดื่นกันยังบ่ได้นอน
อองดิ ยังยังนอน
ลุ้นนำกันพี่น้องยิงหรือชายเนาะ
ไปลุ้นนำกันเนาะผู้หญิงหรือผู้ชาย
อืมอะไร
ป๊าดพี่น้องเอ้ย
เอาคนลุกมาเลย
สีแปลกๆอยู่ว่าพี่น้อง
โอ้ยมีแป้ง
เปิดทรงผมหับซับพี่น้อง
มีน้ำมีแต่มึง
ตามคำขอของ FC บอกพี่น้องเอ้ยมันหล่อแท้มือนี่
ผู้ ชายก็เอาดอก ผู้หญิงผู้ชายก็เอา
หัวล้านบ่พี่น้อง
แป้งคันข่อยออกเป็นลูกผู้หญิงนี่จะใช่จังได
โบราณธรรมดาอยู่สิว่าล้านกับโบราณสิว่าโบราณก็คือล้านก็ธรรมดาอยู่ก็บ่ถึงขั้นว่าล้านหั้นนะ
เจ้าเจ้าเจ้า เจ้าผมมีประโยชน์ของแกลักตีมันเหลือแล้ว
เอาเงินล้านนี่เนาะเงินก็ล้านตัว
คันข่อยไปที่อื่นนะข่อยบอกให้เจ้าว่า
หนึ่ง มีหอนหนึ่งล้านผู้เจ้านะ
สองล้านแห่นี่
ดูแล้วมันเราข่อยสิไปเฮ็ดหยังมันเด้อแล้วเจ้า
โอ้สองล้านล้านแย่
แล้วเจ้าเสียจังไดกับ
เปิด เปิดผมหับสับพี่น้องเอ้ย
ลูกข่อย ตีมันเหลือแล้วพอดีมันหายเลย
เอาล่ะพี่น้องไปพอกันอยู่พุ่นละพี่น้องหัวมัวพุ่นละ
ใกล้ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย
มาห้องหมอนี่กับสมือ
กับซุมื้อมาห้องหมอตั้งหน่อยลูกตั้งหน่อยแม่พี่น้องเอ้ย
นี่ก็ญาติพี่น้องอีก
จะญาติพี่น้อง
สาวนางกับมานำเลยพี่น้องเอ้ย
สนางกับมานะ
น้องสาวไก่อะ
สนางบ่ไปนอนอยู่เฮือนบ่เธอไปถามเราก่อนบ่เลยนะอย่ามันบ่มีบ่อนนอนติอยู่นี่สิไปนอนในไสคนเต็มอยู่พากันอยู่นอกบ่เรือนนั่นแหละวะ
อืมครับ
แม่ถ่ายเฮาก็แบ่งลง
ผมอยากถ่ายพี่น้องนี่เฮ็ดได้เบิ่งเนาะ
เดี๋ยวสิเปิดซ่องให้เอาบ่ลูก
รับบัดสอง
ฮะเอาบ่สิเปิดซ่องให้
แหน่
อยากให้ถ่ายได้
ยังบ่รอดดอกช่องนะ
โอ้ยบังกับบ่บ่ต้องบังเดี๋ยวข่อยสิลงให้เบิ่ง
เพิ่นสิอยู่ไสเนาะพี่น้องเนาะ
อื้อจือ
รอดแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวว่าข่อยออกไปเมื่อจากโอ้ยแม่แม่ต้องขี่รถยังมาไปน่ะคือคนเวียดนี่มาหลอนล่า
ฮอดโรงหมอแล้วพี่น้องนี่นะถ่ายคลิปนะคือสิแม่นแล้วนะ
ลาล่า ดูล่า
นี่นะแม่นบ่
อืม
แม่นแล้วแหละ
ไผน่ะลาล่า
ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยไปเฮาว่า
มาแล้วพี่น้อง
หามันผิดแล้วกันแล้ว
ไปยังยัง
โอ้โห
เจ็บแห้งบ่หรือว่าเจ็บเท่าใด
ติดได้บาดนี้
เจ็บติ๊ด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 จักนาทีมันเจ็บเท่านั้น
โอ้กล้องกันแจ้งข้างนอก
โอ้ประมาณเกินนาที
เบิ่งเบิ่งพี่น้องข้างนี้
โอ้ไก่อยู่แล้วนี่
ฮะ
ไปแล้ว
อดเอาไก่แล้ว เจ็บสุดก็ออกลูกนี่บัดออกแล้วอะไรกันกั้นเอาอดเอา
เฮ้ย
เจ็บอีกเลย
อยากได้ลูกกันนะนี่
จะบังคับบ่
เจ็บอีหลีเจ็บจะมาจักเนี่ยสิว่าพุ่นน่ะนั่งบ่ได้บ่ยังกระเต็กบ่
อืมเอามาว่าจัน
นั่งปึ๊บเจ็บปับเลย บ่มีบ่อนนอนบ่นอนสะแคงเอาหั่นนะ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ฮะ
นอนบ่ได้เลยอืมสิออกเลยเนี่ย
เพิ่นเพิ่นนอนมาได้นอนแล้วเจ็บแม่
เจ็บไปเลย
ของแข็ง
อืมเจ็บแล้วก็นั่นแหละอดเอา
โอ้
เอาได้
ฮะ
เจ็บแห้งบ่
โหแห้งแล้วเจ็บออกลูกเจ็บจนวันนั้นพู้นแล้ว นี่นี่ท้องก็ลงแห้งอีกเด้นี่
อืม
อดเอาอดเอาเฮ็ดได้ไดโอ้เอ้ยมันแห้ง
ดิ้นแห้งบ่คนดิ้นเนาะ
มันเข่งแห้งอีหลีอยากออกเข่งแห้งอีหลีเมื่อยอยู่เมื่อยแห้งอยู่อืมเข่งก็จะลงนะ
ต้องเขานั่งรู้สึกได้นั่งตังฟรีว่ะได้นั่งตังฟรีเลยนั่งนะโอ้โหเกือบโต๊ะอุ้ยเกือบ ดีเด้อพี่น้อง
ขอน้องหลาพี่น้อง
พอน้องหลาพี่น้องใครอยากเบิ่งคลิปเต็มเนาะไปเบิ่งช่องพอน้องหลาพี่น้องเด้อ
ช่องลาพ่องบ่าวไก่ก็ได้พี่น้องพวกก็ได้อยู่
อืม พอน้องหลาแล้วพอพ่อนางบอกถ่ายอยู่
ช่องเขานั่งถ่ายกันมาเบิ่งได้ทั้งช่องเขานั่งกันน้ำกันน้องแบงแบงจะได้น้องแล้วบาทนี่
ใช่
เอื้อมแบง
นั่งบ่ได้เลยบ่
นั่งแล้วมันเจ็บ
นั่งแล้ว
น้ำไหลแล้ว
ได้ตลอด
อืม
จังเจ็บ
โอ้สิออกแล้วนี่
เรื่องที่หาหมอไปน้องเอาเอาไปยิงผู้ชายน้อง
ปวดเบ่งพู้นแหล้วบ่ทันได้ปวดเบ่งบ่
ผู้ชายเนาะ จึงบ่ดื้อเนาะ
อืมมันพากันเริ่มเจ็บมาชั่วโมง
ตอนนั่งรถมาติ
โอ้ยเจ็บเจ็บอยากจะบอกว่าบ่ไหว
เธอน่าสิเอาอยู่ลูกนี่
โอ้โหโอ้โห
บ่
ได้ไงพอมันเอาเองไอพอ
ยอม
อย่า
มันท้องแทน
ไอ้พอมันท้องแท้
อย่า อย่าว่าบ่เอาออกออกแล้วมีแฮงก็อยากได้อีกแล้วนี่
อืม
โอ้ยเจ็บเธอได้ออกลูกนี่โอ้ยจังได๋พู้นแหละ
อืม
เออจะมีแนมเบิ่งคักแท้จะมี
ข่อยออกเจ้ากันแนวนี้ตะกี้นะเจ้าจื้อเอาเด้อวันนี้เด้อ
บ่ผัวเนาะจะมีเนาะ
เออ
จะมีบ่ผัว
ไอ้แบ่งกันได้นี่แหละไอ้แบ่งนะ
อ้าตัวนั้น
แบ่ง
เจ็บ
กิน
เอาอาหาร
เธอได้
ข้าวกินน้ำได้หรือเปล่า
เมีย กินแล้วกินแล้ว
เจ็บของลูก
เออ
กินส้มตำกับปิ้งไก่กับ
อยากหยังอยู่ คือบ่กิน
ชิ้นแห้ง
ตอนกินไปเลย
ซื้อ
อืม
บ่
ชิ้นแห้งมากินกัน
บ่แม่นกินบัดบัดเวลาเจ้าเบ่งเจ้าสิบ่มีแฮงเบ่งถ้าบ่กินนะเพราะว่าออก
แม่นแม่น
กินไปเลยเนี่ยแต่ตอนนี้มันบ่อยาก
ออก ออกลูกแล้วสิบ่กินบ่ได้เด้อบัดนี้นะออกลูกพวกน้ำเป๊ปซอกเป๊ปซี่น้ำหวานน่ะกินบ่ได้เลย
อืม ซื้อนมให้กินซื้ออยู่กิน
กินแล้วนมนะ
กินเบิดแล้วบ่สองกล่อง
กิน ยังกล่องหนึ่ง
ย่างกล่องหนึ่ง
มีกล่องหนึ่งกินเบิดกินแล้วส่วนนี้เนาะ
บ่อยาก
ซื้อขนมไข่ก็ได้หรือว่านมก็ได้
ขนมไข่ก็ได้
ซื้อมาเลย
สบายดีพี่น้อง
มีแฮงเบ่งบัด
เอื้อยเพิ่น
ยังบ่ทันได้นอนกับเมื่อวานเลย
มึงอะไรเออ
ไม่ได้นอนเลย
แบ่งที่เขานะ
บัดยามเราสิอันออกพู้นแหล้วเราสิเมื่อยคันเราบ่กินนะ
อืม
อดกินหั้นแหละบัดเบ่งพู้นแหล้วสิบ่มีแฮง
โดย เจ็บเจ็บเจ็บ
เบ่งนะเบ่งดากเราเด้อ
หมอจกยังบ่เจ็บปานนี้
เบ่งเบ่งคืออันเราปวดท้ายนะมันสิออกไวคันเราเบ่งกั้นอยู่แล้วมันสิบ่ออกเดะเบ่งเบ่งสุดแล้วเบ่งโลดแหละออกบัดเดียว
อืม
มีแฮงโลดแหละเซาปวดหมดแหละออกแล้วนะ มีแฮง <laughs> บ่ขวัญก็
แบ่งมา
เป็นหนังเข้าปลาอย่าง
นี่เบิ่งบ่หัวได้มีเนาะ
หัวยังหวันฮะหัวยัง
บ่เป็นท้องมันน้องหลาบ่ท้องมันใหญ่บ่ บ่เคยเห็นท้องใหญ่บ่ หาเบิ่งนอกเด้อ
เขาอันปวดแต่จักโมงใส่เจ็บเจ็บตัวหนึ่งเข็มนี่จักโมง
เป็นจังได ตรงใดวังมาฮอดจักโมงวะ
ตั้งแต่มาฮอดหกโมง
อื้อ ตัวหมู่เด้
โอ้บ่ทันออกเด้อ
จักโมงอะ
แต่หกโมงบ่
อื้อ
มาฮอด
อันแต่หกโมง
มันเปิดมันเปิดได้เส้นหนึ่งแล้วเออก็ต้องรอหยังเขาเอิ้น
บ่อีกยังยัง
รอจะหาหกเส้นพู้น
หา
เขาเจ้าให้อันนั้นบ่เขาเจ้าให้มายืนนี่บ่
หาหกเซนพู้นแหล้ว
เรื่องย่างเลาะ
พระเจ้าให้ออกมาย่างเลาะท่า
เพราะว่า
อันย่างออกแล้วมันสิอยากออกไวมันสิอัน
มันสิเคลื่อนเนี่ย
เออ
ปวดเบ่งไว
มันบ่ไงมันสิหยอดมันหยดลงนะ
เออ
แต่ย่างไปย่างมาแล้วมันสิออกมา
อืม เอาเพลงเอาเอาเพลงมาเปิดเต้นดิซะ
เอาน่ะแหละเฮ็ดอะไร
อืม
คนเปิดถ่ายหน้ามันหายไป
อืมเป็นมีเสื้อยังมาเสื้อแขนนั่นโถนอยู่ทวงเนาะ
เจ็บนี่ติ
มันมึน
มันเจ็บหม้องใดเฮ้ย
ถ้าข่อยน่ะเจ็บบ่ได้โดนได
บ่
เจ็บหมดเลย
เจ็บบ่ฮอด10นาทีข่อยน่ะ ออกโลด
เจ็บจองมาฮอด
อันนี้เจ็บโดนอีหลีอันนี้น่ะ เจ็บแต่เช้าจนฮอดแลง
มันเจ็บจองมาเบิ่งค่ะมันได้เจ็บไปจองขึ้นมา
เออเจ็บไปหมดแล้วแหละ
จนแอวแอวจะขาดแล้ว
อืม
ตัวเองน่ะเจ็บบาดเดียวแล้วก็ออกเลยบ่ฮอดบ่ได้
เอาไปหัวอยู่
คือเจ็บท้องบิดนี่บ่
บ่แล้ว
โอ้ย ทองบินลอยเถื่อก็ยังบ่ทอนี่
เจ็บ อ้าวนี่เฮ้ย
หัวยังอ้วน
โอ้ยเห็นเลยเหอะ
ฮะหัวหยัง
งาน
มีแฮงเจ็บท้อง
กินหลายนั่นน่ะกินหลายท้องใหญ่เนาะแม่
ไม่เอา
อดเอาสู่เอาตอนออกแล้วก็วิทย์เลยแหละ
นั่งไปยักพี่นะ
ใครก็เจ็บคือกันออกลูกบ่มีใครบ่เจ็บเจ็บหมดทุกคน
เด้อพอพอให้พอมันเบิ่งเด้อ
อืม
ว่า
เบิ่งเอาเด้อพอเด้อนี่นะลูกกับเมียนี่นะเห็นบ่
อืม
เย็บเฮ้ยอันนี้ยังหักอยู่
โทรหาอยู่บ่แหละพ่อนะ
โธ่วัง
เออ
บ่ได้บ่ได้
เฮ็ดงานอยู่ไม่รู้จะโธ่
ไม่ได้ชนะคือจักได้อะบ่
มันนั่นมันสิได้ขึ้นมาดุ
บ่ได้ขึ้นบ่ได้ขึ้นบ่ได้ขึ้น
บ่ขึ้นมาบ่ อืม
บ่ได้มาเด้ออืม
ขึ้นมาก็บ่เพื่อสิมากักโตขึ้นบ่ได้
เออกักตัวเป็นเดือนเนาะ
เออเห็นบ่อีมัดมันยังกักโตอยู่
อืม
ทางนั้นน่ะเจ็บท้องทางนี้เจ็บขาเจ็บขา
ว่านี่ต้องเย็บเฮ้ยเลย
สิวงก็เอาเขาเอามาเฮือนพ่อเด้เอามาเฮือนโจ้เด้
เจ็บไหน
เออ
บอกโจ้มันก็ถ่ายรีวิวให้เบิ่งแหน่ว่ะ
เออคือบ่ถ่ายครับ
มันบ่ถ่ายพ่อบ่ได้ถ่ายมันหรอกว่ะโอ้ถ่ายไว้ว่ะ
ตัวเฮ็ดให้
โอ้เราก็โซ่แฮงเด้อ
อยากให้บ่
กั้นเอา กัดแขวเอา กั้นเอา
มีแต่คนเคาะลูกยาม
อืม
เมื่อคืนนี้
หลายเนาะเนาะเดือนเนาะ
อืม
บ่ได้นอนเลยเมื่อคืนนี้
อืม
แล้วมันเจ็บหู
อยู่นอนนะได้เนาะตั้งแต่สี่ทุ่มเลยเนาะที่เรานอนนะได้มันพ้นขวบแล้วจัง
หู
เจ็บแผล
ตอนนี้มันใหญ่สิออกแล้วพอมันเจ็บ
อันนี้แหละเขาอั่น
อันนั้น
เทวดาสร้างมาเนาะ
อืม
คนเราเกิดมาต้องคู่กัน คู่กันแล้วก็ต้องมี อ่า ผู้ อ่าอิหยังวะ
มาถามเบิ่งหน้าต่างเด้อมันคือบ่ออกมามาเบิ่งโลกเบิ่งหยังมันก็ออกมาพาสิโลกกับบาขี่นี่เอาไว้ไว้
สืบทอดอิหยัง อืม ตัวไอ้ออกมามีเป็นอั่นนำโชคบ่นำชัยบ่จัก
อืม อืมซื้อบ้าคันใหญ่ให้เบิ่ง
อัน คันหมอเวยเราอยู่อยู่บ่
จักแหล้ว
คันหมอเวยเราเฮ็ดอ่า
เฮ็ดหยัง
เจ็บแรงเราฉีดยาซึมดึงออกแล้วนะ
เออ
นำท่านหมอเวยมาบอก
มันบ่จักเนาะ
ไปให้เบิ่งเบิ่งที่ถามมาเว้ย
ข่อยน่ะออกอันซะมีออกยาวยาวเจ็บไปนำท่านหมอเวยมาเราเห็นบัดเดียว
อือ
ออกเลย
โอ้ยอย่ามองหัวสิอ่ะ
ให้เราเบิ่งให้คันพอสิกสิเนาะบ่บ่ฮู้เจ้าไผเป็นไผมาเวย
อยู่เราอยู่คลินิกผมไปถามเราเบิ่งเนาะไปบอกอยู่ข้างหน้าเป็นยังลูกต้องให้ข้างหน้า
ไป สิไปอั่นนำเบิ่งหมออีกพี่น้องปะเดินมาเบิ่งมาปะ
เบ่งนะบ่ทันออก
นั่งอะพี่น้องเอ้ย
ต้องรอก่อนลูก
อืมให้เราปวดเบ่งก่อน
เอานั่งก่อนลูกเอ้ย
ปวดเบ่งจนสิออกพู้นแหละเขาจึงเอาออก
ปวด
อืม
จึงออกให้
เบ่งแนวใดว่าบ่จัก
บ่จักปวดเบ่งซ้ำ
ปวดเบ่งคือเฮาสิปวดอัน
มันชวนเย็น
ปวดท้องถ่ายนะ
ถ่ายนี่แหละแม่นปวดเบ่งนี่แหละ
ปวด
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวความเย็บเลย
มันคือสิปวดขี้นะลูก
คือคือแบบอยากเบ่งหั้นนะรู้รู้สึกว่าอยากเบ่งนะสิออกแล้ว
อืม เออคือเราปวดขี้เราสิเบ่งขี้ออกหั้นนะ
อืม
อืมอดเอาซะก่อน
เมื่อกี้น้องหัวจะสิตาย
บ่ทันได้ออกดอกนะ
เนาะเนาะ
อดนะอด
อดเอา
อดอย่างเดียว
อืมนึกถึงบุญคุณพ่อแม่ไว้
อดเอาก่อน
เอาละพี่น้องอดเอาก่อนเด้อพอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยให้มันอดก่อนตอนนี้
อืม อืม อืม
ไผก็ทักไผก็มาทวง
กินแล้วข้าวนะกินอยู่ข้าวนะ
กินหลาย
กินแล้ว
กินกินบัก
เติบ
เออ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 ไข้แน่อยู่ดอกจ้ะญาติเราเมื่อยนะแล้วบ่ออก
หลายนั่นนะ เมื่อยอยากนอน
อืม
บ่ได้นอนตั้งแต่เมื่อวานเลย
นอนบ่ได้บ่นอนบ่ได้บ่
นอนบ่ได้
นอนบ่หลับแล้วเจ็บเนาะ
อืมได้ อืม
บ่ย้านย้านว่าเซาเจ็บแล้วน่ะนอนนอนพักหั้นนะก็สิไข้ยังว่าได้นอน
เออ มันเช้าแล้วก็เช้าเจ็บก็นอนเช้าเจ็บไป
อืมเซาเจ็บแล้วนอน
มันน่ะถี่ๆเดี๋ยวมันบ่ได้นอนติบัด
อืมมันถี่เด้ ปวดเบ่งจนสิเหี่ยพู้นแหล้วจึงสิออก
อย่างที่
สองเซนและและและบ่ออกและปาดแล้วเดี๋ยวนี้นะ
เออ
เขาเบิ่งจังนั้นบ่นะ
อยู่ห้องปาดแล้ว
เลือดมันออกน้อยหนึ่ง
คันบ่อันนั้นดีกะเนาะ
ไปแล้วพี่น้อง
ดูโดนไอ้แบงบ่เข้าไปหลายลูกคน.